โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองน้องๆชาวเชียร์ตาทุกๆคนนะครับ สังเกตไหมครับ วันนี้พี่ต้องใส่เสื้อสวยอีกแล้วครับ โอเค ขอเล่าที่มาที่ไปนิดเดียวครับพอพอดีว่าเราต้องมีที่มาที่ไปนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าเพลงของเรานิดนึง แล้วอะไรมันจะเกี่ยวกับโรงเรียนเชียร์ตาตรงไหนครับ โอเค ก่อนอื่นครับ ปกติแล้วครับ ทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์อะไรครับ พวกพี่ต้องครับก็คือจะไปกินกาแฟกันครับยังสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับที่สวยงามอะไรเงี้ยครับโดยมี พี่ๆรุ่นใหญ่ครับเป็นพี่อิ๋วพี่น็อตพี่เป้โอเคพี่วันลบอะไรเงี้ยครับก็ พวกพี่ๆเนี่ยแล้วก็จะเป็นเป็นแกนนำในการที่เราจะไปหาที่ที่กินกาแฟกันอะไรเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปกินกาแฟกันซึ่งมันก็ไปตรงกับวิถีของ biker ชาวอังกฤษอะไรเงี้ยครับที่ทุกวันอาทิตย์เขาก็จะแบบเหมือนมี community เล็กๆมีร้าน สำหรับอ่านั่งแบบโอ้โหถกกันเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องสิ่งที่เราชอบอะครับเอาง่ายๆครับก็คือปลดปล่อยสิ่งที่เราชอบไปนะครับทุกวัน weekend อะไรเงี้ยครับก็ซึ่งในประเทศอังกฤษมันก็จะมีอย่างเช่นร้านที่มันที่ชื่อว่า Edge Edge Cafe อย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วมีอะไรนะ Bike Shed อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้มันเป็นแบบเป็นเป็นสถานที่ที่รวมรวมกันแล้วจะบอกว่างานเนี้ยครับไลโลที่พี่อิ๋วเป็นคนจัดเนี่ยครับก็คือเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งมันไปตรงกับคล้ายๆกับ concept ของแบบเอออังกฤษเลยครับก็คือสถานที่ตรงนี้สวยงามมากเลยคล้ายๆกับโหเหมือนของอังกฤษเลยซึ่ง ที่ตรงนั้นนะครับเป็นที่ของผู้ปกครองที่ส่งลูกมาเรียนกับพี่ต้องครับเพราะฉะนั้นก็คือคุณพ่อสันครับ ครับก็คือเป็นคุณพ่อของน้องมันนี่นะครับพี่ต้องก็เลยมีโอกาสได้ไปแล้วก็เราเอ้าสุดท้ายเอ้าโหมันอยู่ใกล้กันแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับก็เลยอยากให้เชิญชวนครับทุกๆท่านครับ ได้ไปสถานที่ที่สวยครับเหมือนกับอังกฤษเลยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานที่นี้ชื่อว่า Smith Vintage นะครับถ้ายังไงก็ ลองไปดูครับแล้วก็พี่ต้องก็จะมีบรรยากาศที่พี่ต้องไปนะครับผ่าน เอ็ม วี เพลงเท่ๆของพี่ฮิวโก้ครับโอเคนะครับจะเป็นยังไงไปว่ากันโอเค
ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี เพราะรู้ว่าในใจเธอนี้นั้นมีเจ้าของใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันเลยต้องเศร้าปวดร้าวจนฉันต้องถอยไป เมื่อเห็นเธอเป็นสุข ตัวฉันก็สุขใจ เมื่อเธอมีเขาคอยห่วงใย ดูแลเคียงชิดใกล้ วันไหนที่เธอเศร้า กับเขาที่จากไป วันไหนที่เธอต้องร้องไห้ จะไปเคียงข้างเธอ มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างในเป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างในแต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมติว่าเธอเลิก สมมติว่าเธอลา สมมติว่าน้ำตา เธอนองจากคนนั้นของเธอยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่า สมมุติว่าเธอเลิก สมมุติว่าเธอลา สมมติว่าน้ำตา เธอนองจากคนหนึ่งของเธอยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจ ของเธอ จะมีฉันหรือเปล่ามีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างในเป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างในแต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างในเป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างในแต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ฉันรักเธอ